สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมกับ James Sense เองนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟจีนครับก็วันนี้เนี่ยจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูหน้าของอุปกรณ์3ดาวของเจ้าซอมบี้แมนนะครับซึ่งเป็นตัวละครที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยอย่างมากเลยซึ่งในเซิร์ฟจีนเนี่ยก็ยังมีการใช้กันอยู่บ้างนะครับก็รูปลักษณ์ของ skill ของมันเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับเมื่อใส่อุปกรณ์3ดาวแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวรูปลักษณ์ skill ของมันเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงแบบไหนเนี่ยไปดูในคลิปเลยครับ นี่เนี่ยก็เป็นการไต่เขานะครับซึ่งพลังต่อสู้เนี่ยสูงมากนะครับซึ่งนี่เนี่ยเป็นเซิร์ฟจีนดั้งเดิมนะครับตัวละครเนี่ยก็อาจจะไม่มีคอปูบอมนะครับก็เลยจะค่อนข้างจะมันนิดหนึ่งนะครับมันมากเลยแหละโอเคก็จะใช้เป็น combo ของกาโร่กับแฟลชประกายแสงทั้งคู่นะครับโอเคกาโร่ไล่ล่ากลับไปครับ แฟลชประกายแสงนั้นตีกลับมาครับก็โดนแถวหน้าทั้งหมดครับแล้วก็ติดสถานะกันด้วยนะครับ ไล่ล่ากันเหมือนเดิมครับคือ combo แฟลชกับกาโร่เนี่ยเป็น combo ที่ดีครับนี่ครับมาแล้วฮะ ulti ของซอมบี้แมนเป็นไงเท่โคตรเท่เลย นะครับก็คือการสะบั้นแค้นที่มันเท่กว่าเดิมนั่นเองนะครับ ulti ของกาโร่ครับ ก็เป็น ulti ของกาโร่3ดาวด้วยนะ โอเคแฟลชประกายแสงตีมาครับ มาซอมบี้แมนก็ ulti อีกครั้งหนึ่งครับเท่าไหร่2.5 ล้านนะครับถือว่าแรงกาโร่ก็ไล่ตีกลับไป1.8 ล้านแฟลชไล่ตี1.4 ล้าน <laughs> ตีโคตรแรงกันเลยครับไล่ตีกลับไป3.7 ล้านครับ ซุปเปอร์ดักชายตีไป200,000กว่า ทำไมกาโร่ตีแรงอย่างวะตี3 ล้านเลยนี่ครับโอ้โหตี1.6 ล้าน แฟลชประกายแสงไล่ล่ากลับไปครับ นักมายากลตีไป100,000ครับ ซุปเปอร์ดักชายตีเข้ามาครับใส่กาโร่ครับ1.3 ล้านครับ กาโร่ไล่ล่ากลับไปครับตายไปแล้ว โอเคมาเริ่ม turn ที่2ครับ แฟลชประกายแสงตีมาครับ660,000ครับกาโร่ยังยืนไหวอยู่ครับไล่ล่ากลับไป4 ล้านครับโอ้โหมันแรงอะไรขนาดนี้ เท่าไหร่ โอ้เมื่อกี้จะแสนกว่าครับกาโร่ไล่ล่าแรงมากอ่ะ2.8 ล้านนะครับ ตีธรรมดาเลยเนี่ยฝั่งเราไล่ล่าทีละ4 ล้านอ่ะ ตีกันไปครับตอนนี้กาโร่หายไปนะครับเหลือซอมบี้แมนครับ ulti สวยมาก เป็นเหมือน skin อันนี้ก็เข้าเซิร์ฟไทยแล้วนะ ก็แค่รออุปกรณ์3ดาวเข้ามาให้มันนะครับซึ่งก็ยังเป็นตัวที่ได้รับความนิยมอยู่นะถึงว่าทัตสึมากิเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะหายไปก็ตามนะครับ นี่ครับกาโร่ครับ เท่มากนะก็เป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับเพราะว่ากาโร่เนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะพลิกเกมได้ดีเลยนะคือเป็นตัวที่ได้รับความนิยมมากในเซิร์ฟจีนดั้งเดิมนะครับโคตรปั้นโคตรสุดกาโร่นะครับก็ถ้าพี่กายปั้นสุดๆเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับในอนาคตแล้วเนาะเพราะว่าเขาเนี่ยเล่นกันมาก่อนนะครับของเซิร์ฟจีนมันเล่นมานานแล้วนะครับนำไทยปีนึงอ่ะ โอเคพลัง19ล้านกับ16ล้านครับ เปิดมาครับฝัดประกายแสงฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนเลยครับติดสถานะมาถึง2ตัวครับกาโร่ไล่ล่ากลับไปทีนึงครับ ไงต่อแฟลชประกายแสง ulti ครับ ติดสถานะไป2ตัวเหมือนกันครับกาโร่ก็ไล่ล่ากลับไป1.5 ล้านครับ1.4 ล้าน ซอมบี้แมนมาแล้วครับ สะบั้นแค้นอย่างสวยครับ แล้วก็มีการดูดเลือดนิดหน่อยนะ ตีกันไปตีกันมาครับอากาโร่มานะครับเท่าไหร่11 ล้านครับ <laughs> โคตรจะแรงเลยนะครับมันตีตัวละครกรอบแดงด้วยนะครับไม่ใช่ว่าตีตัวละครกรอบทองนะกรอบแดงทั้งคู่นะครับ ulti ของซอมบี้แมนครับถือว่ารุนแรงฮะ รุนแรงครับผมชอบนะการที่ดู คนอื่นเขาเล่นกันแล้วมันแบบแรงๆแบบเนี้ย สุดมากครับ ก็ซุปเปอร์ทักชายที่เพื่อนๆเห็นเขายังใช้กันอยู่เนี่ยก็คือมันเป็นเซิร์ฟจีน ดั้งเดิมนะผมน่าจะบอกไปแล้วนะครับก็คือมันเป็นเซิร์ฟจีนที่ไม่ได้ตามทันเท่ากับพวกเซิร์ฟจีนตัวย่อนะครับ จีนตัวย่อเนี่ยมันนำไปเยอะมากนะครับ ก็ตีครับเหลือกาโร่ครับ combo นี้เป็น combo ที่ได้ใช้ยาวๆเลยครับ combo สัตว์ประกายแสงกับกาโร่ครับนี่แน่ เพราะว่ามันติดสถานะทั้งคู่ไงมันตีแล้วมันตีแรงอ่ะ สะบั้นแค้นไปครั้งหนึ่งครับหายไหม หายไปซะแล้วอ้าวยังไม่หายนะครับกระเด็นไปไกลหน่อย เอาโหหายไหมอย่างเงี้ย หายสิอุ้ยไม่หายครับโอ้แต่ว่าซอมบี้แมนยังอยู่ทั้งคู่ครับนี่แน่ สะบั้นแค้นหาย หายจริงๆครับก็เป็นฝ่ายชนะนะเนื่องจากกาโร่ตายนะครับซอมบี้แมนก็ไม่ได้เกิดแล้วนะครับ โอเคขึ้นไปไต่เขาเรื่อยๆครับ ก็นี่เนี่ยเขาเป็นอันดับ2อยู่นะ โอ้กาโร่ กระบองเหล็กด้วยนะครับ มีคนหลายๆคนขอกระบองเหล็กมานะโอเคแฟนประกายแสงเปิดไปครับเดี๋ยวกระบองเหล็กผมทำให้แล้วกันนะ โอเคกาโร่ฝ่ายตรงข้ามเปิดครับเท่าไหร่7.8 ล้านครับ ถือว่ารุนแรง กาโร่ไล่ล่ากลับแล้วก็แฟนประกายแสงก็ระเบิดไปทั้งทีมครับ <laughs> พูดไวจังวะ โอเคซอมบี้แมน ulti มาครับนี่ครับก็เป็นอุปกรณ์3ดาวแล้วครับก็เป็น key หลักของคลิปนี้เลย โอเคไล่ล่าที2.8 ล้านนะฮะโคตรแรงเลย กาโร่มาอีกครั้งหนึ่งครับเท่าไหร่6.8 ล้านครับก็เกือบ7ล้านเลยนะครับติดสถานะกระดูกหักสีทองกันหมดเลยครับ ยังไงต่อ มาซอมบี้แมนฟื้นขึ้นมาครับสะบั้นแค้นไปแล้วครับ สวยมาก นี่แน่ ตีกลับมา ตีกลับมายังไงต่อครับ ซิลเวอร์แฟรงค์ครับซิลเวอร์แฟรงค์ก็เป็นตัวที่ได้รับความนิยมอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าถ้าปู่บอมเข้ามาก็คงจะต้องเปลี่ยนออกไปนั่นเองนะครับ ตีกลับไป นี่กระบองเหล็กครับตีเข้าไปให้500,000กว่านะครับยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรงนะกระบองเหล็กอ่ะ นี่แน่นี่แน่ ถ้าข้ามได้ข้ามนะครับกระบองเหล็กไม่จำเป็นต้องสุ่มนะครับ แต่ว่าใครที่อยากได้แบบถึกๆแล้วเทพก็กระบองเหล็กก็ได้นะ แต่ว่าถ้าไปเอาแฟลชประกายแสงก็จะดีกว่านี้หน่อยนะครับ โอเค กาโลเข้ามาอีกครั้งหนึ่งครับหายไหมเนี่ย6.2 ล้านครับ ซอมบี้แมนฟื้นขึ้นมาอีกครั้งครับ นี่แน่ ซอมบี้แมนกับกระบองเหล็กเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะดีนะเพราะว่ากระบองเหล็กเนี่ยมันถึกมากเลยครับซอมบี้แมนเนี่ยก็มีโอกาสได้ฟื้นยาวๆครับ มาอีกครั้งหนึ่งครับกาโร่ครับ1.5 ล้านครับกระบองเหล็กยังเหมือนไม่สะเทือนเท่าไหร่นะครับ สะบั้นแค้นของซอมบี้แมนครับ เป็นไงบ้าง800,000ครับยังอยู่เหมือนเดิมครับ มันถึกอะกระบองเหล็กอะนี่แน่ กดข้ามก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ ถ้าเขาไม่กดข้ามก็น่าจะยาวๆเลยนะครับเพราะว่ากระบองเหล็กเนี่ยยิ่งถึกมันก็ยิ่งยืนได้นานอ่ะ โอเคมาอีกครั้งหนึ่งครับมีเมทัลไนท์ด้วยครับรอบนี้ เมทัลไนท์เปิดก่อนเลยครับ นี่อุปกรณ์3ดาวด้วยนะ 1.8 ล้านครับแล้วก็ติดกระดูกหักสีแดงนะครับ4ตัวเลย กาโร่แรงแน่เลย9.9 ล้านครับ10 ล้านไปตีเป็นเลขกลมๆ โอ้ไล่ๆกันไปครับ มาไฟประกายแสงอันติครับแถวหน้าติดเท่าไหร่ ติดไป2ตัวครับ ไฟประกายแสงตีกลับมา มาเลยครับกาโร่ของเราครับโอ้10 ล้านนะครับอันนี้ตีเป็นเลขกลมได้เลยติดกระดูกหักสีทองไป2ตัวครับเมทัลไนท์ก็หายไปแล้วนะ รู้สึกเหมือนว่าจะเอาเมทัลไนท์มาเปิดเฉยๆนะครับ ตีกันไปครับตีกันไป คอที่ทั้งคู่ใช้ก็เป็นคอของซอมบี้แมนนะครับ ลืมบอกคอไปเนาะ โอเคก็เป็นฝ่ายชนะอีกแล้วนะครับ ก็มีได้หลายตัวนะครับมันเป็นเซิร์ฟจีนดั้งเดิมเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าตัวละครเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆเซิร์ฟไทยแทบทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่า มันยังไงอ่ะคือมันไม่ได้นำเซิร์ฟไทยไปมากเท่าไหร่เลยครับมันสามารถเล่นในเซิร์ฟไทยได้แบบนี้เลยนะครับก็แค่รอแฟลชประกายแสงเข้ามาเนี่ยเซิร์ฟไทยก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถ้าพวกพี่กายหรือพวกพี่เจเขายังไม่เลิกเล่นเกมนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้แหละนะครับโอเคก็จบแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ถ้าใครเนี่ยชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และปุ่มให้ผมด้วยนะครับไว้เจอในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับผม ก็หลายๆคนเนี่ยก็ พูดถึงไอ้เจ้า ไซตามะนะครับในคลิปเนี่ยคือผมอยากถามเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเอามันออกดีไหมนะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่ามันเกะกะนะครับหรือผมไม่แน่ใจอ่ะ งั้นผมก็เอาออกให้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็คงไม่ได้เอาเข้าไปนะก็ถ้าใครที่อยากให้มันมีไซตามะอยู่เหมือนเดิมก็เม้นบอกไว้ได้นะครับกลัวเหงากันหรือว่าผมจะใส่ไว้ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวรอดูตอนคลิปลงแล้วกันนะครับ